นี่คืออาหารปลาที่เหมือน อย่าเพิ่งตกใจไปนะที่เห็นลอยๆหน้าตาคุ้นเคยแบบนี้ไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆคิดนะ แต่มันคืออาหารเสริมโปรตีนจากอาร์ทีเมียและกุ้งสำหรับปลาสวยงามทุกชนิด หน้าตาก่อนที่จะโดนน้ำเนี่ยก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้กลิ่นก็จะหอมปลาชอบแน่นอน โดยอาหาร JBL Novo Artemio นะ เป็นอาหารทางเลือกแทนการใช้อาหารสด และแทนอาหารแช่แข็งเหมาะกับปลาปอมปะดัว ปลานีออน ปลาทอง เต่าน้ำ กุ้ง และก็ปลาสวยงามอื่นๆ ที่มีขนาด สามถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะ สามารถให้ได้ทั้งปลาน้ำจืดและก็ปลาทะเลในเขตร้อน เวลาให้ปลาเนี่ยตัวก้อนอาหารก็จะแตกตัวแบบนี้นะ บอกเลยนะว่าหน้าตาคุ้นมาก ที่สำคัญนะให้แล้วนะ น้ำไม่ขุ่นลดการเจริญเติบโตของตะไคร่เนื่องจากปริมาณฟอสเฟตที่สมบูรณ์ คุณภาพน้ำเนี่ยก็จะดีขึ้นเนื่องจากการย่อยอาหารได้ดี และช่วยลดการขับถ่ายได้อีกด้วยนะ ปริมาณที่ควรให้จะอยู่วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง บอกเลยนะปลาชอบมากกินกันเพลินเลยแป๊บๆเนี่ยก็หมดก้อนแล้ว ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่ Facebook PCN Marketing and Distribution ได้เลยนะ